นี่เราทำยำขนมจีนกันนะคะ มีเครื่องก็มีถั่วพูซอยฝอย มีต้นหอมผักชีฝรั่งหอมแดง มีน้ำปลาร้าปรุงเครื่องนะคะ มีปลาทูทอด มีหมูยอผักกาดดอง ถั่วงอก พริกป่น น้ำตาลน้ำปลา เดี๋ยวเรามาคลุกกันนะคะ มะนาวมันไม่มีน้ำ วิหน้าจอมัวน่ะ
อืม
วิมันเป็นอะไรละ
แม่ลองเช็คกล้อง
วันนี้เราทำยำขนมจีนกันนะคะ ใส่พริกป่นเยอะ สำหรับคนชอบทานเผ็ดนะคะ แล้วแต่นะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากปรุงตามใจชอบ
แม่เอาชามใหญ่ เจ้าเมื่อกี้แม่ซื้อแมสมาให้เจ้าอีกอันนึงไปโรงเรียน แม่ฟ้ากินไหม
ไม่เอาไป กิน
เฮ้ยไม่ได้ใส่พริกนะ เอาพริกหน่อยเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใส่พริกเลยเหรอ
เอาเปรี้ยวอีกหน่อยแม่
มะนาวมันไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวอีกหน่อยเอาผักน้อยไป โอ้น้ำมะนาวไม่มีน้ำเลย
อ๋อลืม
พอแล้วแม่ มะนาวไม่มีน้ำพอแล้ว
ตักทีละนิดนะ ไหน
มันเป็นแมลงวัน
ปลาร้าฟุ้งเลยไหม
ฮะ
ปลาร้าฟุ้งไหม
เออ
มันหอมปลาร้าเพราะว่า ปรุงใส่กะปิ อ่ะกระสือกินเลย เอมา
อ่าแป๊บนึงแม่
เองก็ต้องปรุงของเขาเอง
นั่นนะสินะใส่วางนี่นะ
จานนี้ค่ะ
ดูหน้าคนกินยำขนมจีน
อร่อย อร่อยมาก
หอมอร่อย อร่อยที่น้ำปลาร้าเราต้องปรุงนะคะ